รู้หรือไม่ว่า ในกรุงเทพฯ มีบ่อน้ำที่เขาว่ากันว่า ดื่มแล้วช่วยรักษาโรคได้ ที่วัดสุทัศน์มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 200 ปี ซึ่งหลายคนไม่รู้เลยว่า น้ำจากบ่อนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องเล่า แต่มีแร่ธาตุสูงกว่ามาตรฐานถึง 2 เท่า มีทั้งแมกนีเซียม แคลเซียม และแร่ธาตุอื่นๆ บางงานวิจัยพบว่า ช่วยเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต บรรเทาความเครียด ไปจนถึงลดอาการปวดเมื่อย และที่น่าสนใจคือ ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในไทย ได้ยืนยันว่า น้ำจากบ่อนี้มีค่าแร่ธาตุที่พิเศษกว่าบ่อน้ำทั่วไป แต่ไม่ใช่แค่เรื่องทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นครับ ในมุมของจิตใจ ความเชื่อในพลังศักดิ์สิทธิ์ของน้ำนี้ ยังช่วยเยียวยาสภาพจิตใจของผู้ศรัทธาได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่ไม่ใช่แค่น้ำธรรมดา แต่มันคือพลังแห่งศรัทธาที่หลอมรวมกับธรรมชาติและวัฒนธรรม ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความลับ ความเชื่อ และวิทยาศาสตร์ กดติดตามไว้เลยครับ เพราะยังมีเรื่องแบบนี้อีกเยอะที่คุณอาจไม่เคยรู้